ระยะนี้โซเดียมจะเข้าเยอะ
แต่ไม่สามารถออกได้
We are the Three Kids.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเคลื่อนที่ของกระแสประสาท การเคลื่อนที่ของกระแสประสาทแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. การเคลื่อนที่ของกระแสประสาทแบบไฟฟ้า และ 2. สารสื่อประสาทค่ะ การเคลื่อนที่ของกระแสประสาทแบบไฟฟ้าจะแบ่งออกเป็น 3 ระยะ คือ 1. ระยะพัก ระยะพักหรือ polarization โดยความเข้มข้นของโซเดียมภายนอกจะมากกว่าภายใน และโพแทสเซียมภายในจะมากกว่าภายนอก เนื่องจากโซเดียมจะแพร่เข้าผ่านทางช่องของโซเดียม และโพแทสเซียมก็จะแพร่ออกผ่านทางช่องของโพแทสเซียม โดยการแพร่นี้จะเรียกว่า active transport โดยใช้พลังงาน หรือการใช้ ATP จะเรียกกระบวนการนี้ว่าโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม โดยความต่างศักย์ในระยะนี้จะมีค่าเท่ากับลบ 70 มิลลิโวลต์ 2. ระยะ depolarization ความต่างศักย์จะเปลี่ยนจากลบ 70 มิลลิโวลต์เป็นบวก 50 มิลลิโวลต์ ปรากฏการณ์นี้จะเรียกว่า Action Potential Action Potential จะทำให้เกิดจุดสูงสุดที่เรียกว่า Threshold Threshold จะทำให้การตอบสนองช้าลง 3. ระยะ Repolarization โดยเยื่อหุ้มเซลล์จะไม่ยอมให้โซเดียมผ่านเข้าไปอีก แต่จะยอมให้โพแทสเซียมแพร่ผ่านเข้าไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เซลล์กลับไปเป็นประจุลบภายในเสี้ยววินาที ความต่างศักย์จากบวก 50 มิลลิโวลต์จะเปลี่ยนกลับไปเป็นลบ 70 มิลลิโวลต์กลับสู่สภาพปกติ การเคลื่อนที่ของกระแสประสาทแบบที่ 2 คือสารสื่อประสาทนะคะ หรือ neurotransmitter นะคะ จะเป็นสารเคมีที่เป็นสารสื่อประสาทที่คอยส่งสัญญาณจากเซลล์หนึ่งไปอีกเซลล์หนึ่ง ส่วนใหญ่บทบาทพวกนี้จะอยู่ที่สมองและไขสันหลัง โดยจุดนั้นจะเรียกว่าไซแนป และขั้นตอนการเกิดไซแนปเราก็จะมาอธิบายในคลิปต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนจบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ